ไปที่สุราษฎร์ธานีนะคะ คุณวันเพ็ญอยู่ในสายสวัสดีค่ะ คุณวันเพ็ญคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ค่ะ คุณวันเพ็ญถามเรื่อง
เล่นตาได้ไหมคะ
อืม
ได้ได้
แล้ววันเพ็ญแหลงใต้แล้วน้องจิมมี่ว่าภาษาอีสานเนี่ยฟังกันฮูบ่ล่ะฮะ
<laughs> สิพยายามฟังให้ออก
<laughs> เอาตามที่สบายเลยนะ
ค่
คือ
อยากให้
ะ
คือว่า
สบายใจไม่เอาภาษามาเป็นข้อจำกัดนะเชิญเลยครับ
อ่า
จ้า
ตามเลยแรงว่าพรืออยู่
จ้า
ค่ะ
จังหวัดไหนอะ
คือว่า
สุ
สุราษฎร์
อยู่จังหวัดสุราษฎร์ค่ะ
ราษฎร์ค่ะ
อำเภออะไรอะ
คือว่าพอไออำเภอเคียนซ่า
อืม เขียนซ่าในนี้มาแต่ไหนอะพอนะมาแต่ไหนพอ
ค่ะ
บ้านเดิมพอ
พอมาแต่ค้อนค่ะพอเป็นคนค้อน
เออนี่ ลักวัวเพื่อนมาไหมล่ะตอนมาอยู่เขียนซ่านะพอลักวัวเพื่อนมาไหมมาอยู่เขียนซ่า
ซึ่งการมาอยู่เคียนซ่า
ฮะ
ไม่
ทำไมคะมีเรื่องเล่ามาเหรอคะพี่ถนอม
โอ้ยเมื่อก่อนเคียนซาเนี่ยเป็นอำเภอทั้งอำเภอเป็นที่สปกหมดเลยเนาะใช่ไหม
ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
เป็นที่สปกที่ราชพัสดุไม่มีพื้นที่ที่เป็นโฉนดเลยแม้กระทั่งที่ตั้งที่ว่าการราชการอะไรทั้งหมดอะนะทีนี้มันเป็นป่าเป็นเขา
ค่ะ
เป็นป่าเป็นเขาเป็นป่ารกเลยเมื่อก่อนเนี่ย
อืม
ทีนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นพื้นที่ที่คนอพยพมาอยู่ มาจากไหนมาจากนครบ้านพี่เนี่ย
ส่วนใหญ่ใช่ไหมคะหรือว่าทั้งหมดเลย
ทีนี้พอ ถามว่าทำไมอพยพมาไปขโมยวัวเข้ามาบ้าง <laughs> นายจะไล่ตามจับอยู่บ้างอะไรบ้างหนีมาอยู่เคนซานี่แหละพอมาอยู่ที่นี่นายไม่กล้ามา
อ่า
เพราะคอมมิวนิสต์นี่คือพื้นที่สีแดงในสมัยก่อน
อ๋อ ค่ะ
พื้นที่สีแดงเลยคอมมิวนิสต์เนี่ยเมื่อก่อนตามต้นยางเก่าๆแก่ๆเนี่ยมีรอยกระสุนอยู่เลยตามต้นยางอ่ะที่เนี่ยที่เคนซาเนี่ยแต่ปัจจุบันโอ้โหสบาย
อืม ได้เป็นเรื่องเล่าเนาะพี่ถนอมค่ะ
สบายเศรษฐกิจดีโอ้สบายแล้ว มันเป็นเกิดอยู่ตรงไหนเคียนซาเนี่ย
ไออยู่ไอ บ้านเสด็จค่ะ
บ้านเสด็จหน้าควรพลุส้มแถวนั้นเหรอ
ค่ะ ค่ะ
แค่กันไหม
อยู่แก่ๆกันนั่นแหละ
เออแค่กันนะ
ค่ะ
พี่สาวผมก็อยู่ที่นี่นะพี่สาวผมอยู่นี่นะ
ค่ะ
อืมเคนสาเนี่ยแหละอ่านว่าเคนสาเนอะเคนซา
ใช่อยู่ที่ หน้าโรงเรียน ควรสามัคคีอ่ะรู้จักไหม
โอ้รู้จักค่ะรู้จัก
เออนั่นนะพี่สาวแท้ๆเลยอยู่ที่นั่น
คนรับชี
ตั้งรกรากครอบครัวอยู่ที่นั่นใช่ควรสามัคคีใช่
ค่ะ อืม
อืมโอเคเอาถามว่า
คำว่าพอดีว่าพรแกเสียชีวิตกันตอนนั้น ซึ่งกามีรถยนต์อยู่คันหนึ่งซึ่งกาจะโอนไปเป็นชื่อให้ผีบ้าวคนหนึ่งได้ไหมคือ
อืม
อืม
ผีน้องทุกคน เอ็นพองกันว่าให้ผีคนนั้นนะคะ คือ
อืม
อืม
โอนได้เลยไหม
ลองจิมมี่ตอบสิ
ค่ะก็คือคุณพ่อเสียชีวิตนะคะแต่ก็คือทรัพย์ของผู้ตายนั่นคือเป็นมรดกถูกต้องไหมคะในการที่จะแบ่ง
ลองรู้ไหม อืม
ใช่ค่ะ
อะไรยังไงถ้าสมมุติคุณพ่อไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้อันนี้คุณพ่อไม่ได้ทำอะไรไว้เลยใช่ไหมคะพ่อเสียชีวิตกระทันหัน
ไม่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 ได้ทำได้เลยค่ะ
ค่ะ กรณีอย่างนี้อาจจะต้องมีการจัดตั้งผู้จัดการมรดก ถูกต้องไหมคะพี่ถนอมนะคะเพราะว่าการที่จะแบ่งทรัพย์ของผู้ตายให้แต่ละคนน่ะผู้จัดการมรดกต้องไปร้องขอต่อศาลนะคะก็จะเอาใครก็ได้พี่น้องนั่นแหละตกลงกันว่าใครจะเป็นผู้จัดตั้งผู้จัดการมรดกก็แต่งตั้งขึ้นมาแล้วก็ค่อยแบ่งทรัพย์ให้พี่น้องเห็นพ้องว่าจะให้คนนั้นคนนี้ในสัดส่วนเท่าไหร่แต่ก็ต้องคุยกันต้องไม่ขัดแย้งกันนะคะถูกต้องไหมพี่หนอมได้ปะ
ค่ะแล้วก็ไป
ได้ปะ โอ้สวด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 
ไอ้ไปตั้งที่ไหนได้อะ
เออ โอเค
ค่ะไปร้องขอต่อศาลนะพี่หนอมไป
แล้วไป
อืม
อัยการใช่ไหมคะ
ไปอัยการใช่ไหมน้องจิมมี่อ่า
ใช่ค่ะสำนักงานอัยการคุ้มครองสิทธิ์นะคะในพื้นที่นะคะของผู้ที่เสียชีวิตค่ะคุณพ่อเสียชีวิตในพื้นที่สุราษฎร์ก็ไปที่สุราษฎร์นะคะ
อืม อืม
อ๋อค่ะ
พี่สบายใจแล้วน้องมี่
ซึ่ง
ค่ะ
หนูทำแทนเลยหนูไปเลยหนูพี่สบายใจแล้ว
ว่าแมนค่ะยังเพื่อนได้เคิงนะคะก็เรียนรู้จากคุณผู้ชมและพี่ถนอมค่ะในบางส่วนค่ะ
โอเค ดีมากดีมากน้องจิมมี่ฮะพี่ก็โอเคเนี่ยค
อ๋อื
อที่ผ่านมาพยายามให้น้องมี่เป็นคนซักแต่เสียงหนูเบาคนก็ไม่
ค่ะปันนี้
อ่า
คุยด้วยเออหนูก็พูดให้ดังขึ้นหน่อยนะโอเคหนูตอบถูกแล้วอย่างนี้ครับน้องวันเพ็ญ
ค่ะ เสียงจาง ค่ะเสียงจาง ค่ะ
ค่ะ
มันมีสองอย่างนะ
อืม
ที่น้องจิมมี่ตอบเมื่อสักครู่นี้ก็คือว่า ตั้งผู้จัดการมรดกไปยื่นเรื่องต่อศาลนะครับเพื่อจะพอผู้จัดการมรดกก็ไปโอนรถคันนี้ไปให้ใครใดคนใดคนหนึ่งที่เป็นทายาทนะที่ตกลงกันใช่ไหม
ค่ะ อืม ค่ะ
อ๋อ
ไปพบอัยการคุ้มครองสิทธิ์ให้เขายื่นตั้งผู้จัดการมรดกให้ฟรีเสียแต่ค่าธรรมเนียมเอาว่าประมาณสัก750อ่ะตีจะไม่เกินพันนะ
ได้
ค่ะ
เขา
มีค่าธรรมเนียม
ก็
ค่ะค่ะ
ในส่วนนั้น
จะตั้งผู้จัดการมรดกก็ตกลงว่าใครจะเป็นคนเป็น
อืม
พอได้ผู้จัดการปั๊บผู้จัดการก็ไปโอนที่ขนส่งอะที่สุราษฎร์อะโอนเปลี่ยนชื่อได้เลยรถคันนั้นก็จากพ่อก็กลายเป็นคนนั้นไปได้เลยแล้วถ้ามีทรัพย์สินอื่นก็ผู้จัดการมรดกก็โอนทรัพย์สินอื่นได้ด้วยเลยทุกอย่างทำได้หมด
ค่ะ อืม
ถ้ายังมีทรัพย์สินอื่นอีก
เออ ไอ้ก็ทำ
ทีนี้มันจะมี เดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวจะน้องเล่นก่อน
มันจะมีเดี๋ยวนะมันจะมีอีกประเด็นหนึ่ง ลองวิธีนี้ดู ว่าถ้าพี่น้องตกลงกันได้เนี่ยไปพบที่ขนส่งเลย
อืม ค่ะ
ไปที่ขนส่งเลยยังไม่ต้องตั้งผู้จัดการนะถ้าสมมติมีรถคันเดียวเนี่ยนะ
ไปทั้งหมดเลยใช่ไหม อืม
ลองไปติดต่อที่ขนส่งเลยเพื่อขนส่งเขาจะยอมว่าเมื่อพี่น้องๆตกลงกันได้หมดโอเคไอ้โอนเลยจากพ่อไปน้องคนนี้เลย
ค่ะค่ะ
ค่ะ
แล้วทุกคนลงบันทึกเอาไว้เนี่ย้
โอ
ขนส่งเขาอาจจะยินยอมก็ได้ถ้าไม่มีทรัพย์อย่างอื่นนอกจากรถคันนี้คันเดียวไปทำอย่างนี้ดูก็ได้
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะค่ะ
ครับ เชิญคำถามต่อไป
อ๋อ คำถามต่อไปเกี่ยวกับการตรวจ เด็กนักเรียนตอนที่ว่าจะไปเรียนเขาเรียกอะไรเลยเรียกไม่ค่อยถูกคุณตาน้องมั้ง คือ
ATK ATK
ลูก ใช่ใช่ใช่คือว่าลูกไปตรวจได้นั่นแหละแล้วถึงเขาไข้อันก็ไม่สบายอันก็บอกว่าเขาคันคอแบบเขาแย่งลึกมาก แต่ถึง
ยังถึงคอเลย
อืม
แม่ไม่รู้เขาใช่ถึงแม่ว่ามันมีวิธีอื่นมั่งไม้อะที่ว่าไม่ใช่
เออ
อืม
แย่งคอแบบตรวจน้ำลายเลยปะนั้นมีมั่งไม้อะคุณตานุ่ม
อ๋อแยงจมูกไม่ใช่แยงไม่ได้แยงคอนะ
เขายังจมูกไม่ใช่ยังคอ
<laughs> อาจจะแยงลึกไปใช่ไหมคะอืม
ยังจมูกยังจมูก
ค่ะถึงมันกับว่าลูกมันกับลูกไม่อยากไปโรงเรียน
ปัน ปันนี้ นะปันนี้ปันนี้ ปันนี้ตาลูกนี่ลูกกล้องคุณวันเพ็ญใช่ไหม
ค่ะ ใช่ค่ะ
อย่าไปว่างเวิร์ดนักเลงตาคุยกันให้คุยกันดีๆเขาแย่งเขาไม่แย่งลึกมากหรอกทุกคนเขาแย่งกันเปี้ยไม่มีใครไม่แย่งหรอก บอกลูกให้เข้าใจอย่ากังวลอย่ากังวลนะไอ้เผื่อนเขาคุยกันเผื่อนลูกเขาคุยลูกอายุเท่าไหร่อะ
อืม ไอ้11 ปี
เออพอสมควรแก่เหตุเลยเออไม่พรื้หรอกคุยคุยปลอบลูกว่า
อ๋อ
ปลอบลูกนะให้ลูกก็เข้าใจว่าเขาแย่งกันทุกคนแล้วตอนนี้ไม่มีใครไม่แย่งนะหม้อทวีสินนั่นแย่งกันมุกบ้านแล้วเนาะแกบอกกัน โอ้แย่งเพี้ยแย่งเบาๆบอกก็อย่าแย่งนักเลงนะ
นึก ก่อนสงสารค่ะ
อืม
อืม
เข้าใจค่ะ
มากกว่า
ปลอบใจลูกนะปลอบใจลูกนะ
คนเป็นแม่นะค่ะ พอไอ้ลูกปานนั้นซึ่ง
ตอนนี้เราใจ
ซึ่งก็เลยคิดว่าเออ ออกมาเล่นสักนิดนึงก็อย่างดีดีว่าเก็บไว้ในใจนึงคุณตาน้อมนะ
เออดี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 
อืม
ค่ะเพราะว่า
เออมันม
สอนไปีแล้วต้องรู้กันนะ
เด็กที่ไม่อยากแยงจมูกจนกระทั่งไม่อยากไปโรงเรียนโอเคผมจะรับข้อมูลนี้ไว้ว่ามีวิธีการอื่นนะหรือว่าต้องดูแลเด็กให้ดีนิดหนึ่งเพราะเด็กมันจะอ่อนไหวต่อความรู้สึกเนาะ
ใช่ค่ะเข้าใจเข้าใจในส่วนนี้อืม ค่ะ อืม
ใช่ถึงเด็กมันกับเด็กบางคนเขาร้องเขาฉุนเลยอันเขาไม่ให้แย่งกันต้องมัดกันนั้น
อืม
อ
ต้องในืใจแม่ก็เลยคิดว่าโอ้ถ้ามันมีวิธีอื่นมันก็คงจะดีอะนะ
ม อืมอืม อืมอืม
แต่ว่านั่นแหละความคิดนั้นนะว่า
ค่ะ
อืม
ให้พอได้เล่งมั่งว่าเชื่อว่าพ่อแม่หลายคนเลยที่ลูกเป็นตันเนี่ยแต่เขาไม่กล้าเล่งกัน
ครับ
ก็เลยเนี่ยนะคะก็เลยมาเป็นกระบอกเสียงให้เขาที่โรงเรียนก็เหมือนกันพ่อแม่ผู้ปกครองก็มานั่งเล่นคนนี้ดูลูกจังลูกกลับไปถึงเทพมู
เออ ไอ โรงเรียนโรงเรียนไรโรงเรียนไรอะ
บางคนก็ให้
โรงเรียนไรอะ
ไอ้โรงเรียนทับไม้ค่ะ
ทับไม้ดูตำบลไรอะ
ตำบลบ้านเสด็จ
บ้านเสด็จอำเภอเขียนซานะ
อ่า
ได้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 ขอบคุณมากขอบคุณมาก
อืม ค่ะ
ค่ะว่า
นะเดี๋ยว
สวยสวย
เนี่ยเตือนพูดเตือนไปแล้วแหละนะ
อืม
กาเดี๋ยวช่วยย้ำให้ช่วยย้ำให้ช่วยย้ำให้
กาเลย
ค่ะ
ขอบคุณมากขอบคุณมากเล่าเรื่องนี้ให้ฟัง
อืม
ค่ะ
เข้าใจแล้วนะ
ค่ะค่ะขอบคุณมากคุณตาน้อม
ค่ะ
วันหลังโทรมาแล้วนะ
ค่ะ
เออ
ค่ะขอบคุณมากมากนี่ไม่บายใจขึ้นมานิดหนึ่งแล้วล่ะเนี่ยเพราะว่าได้ยินคุณตาน้อมแล้ววันนั้นถึง เออเห็นดูเด็กกันแบบว่าเพราะว่าเขาไปโรงเรียนก็ไม่มีทางเลือกกันคือก็ต้องแย่งอยู่แล้วมันต
เออ อืม อืม้อืมอืม
องสร้างเขามัน นึกกันนะ เมื่อนึกถึงว่า
อืม
ค่ะ
เราคนใหญ่ไปทุกแย่งก็ให้เราก็อย่างเที่ยวอย่างกล้ากันนะ
อื
ถึงเด็กกันเขาจะขนาดไหนถึง
ม อืม
ตัวเขาก็มาถึงเขาว่าไม่โอ้แย่งเจ็บจัง บางคนน้ำตาเลยเลยร้องเลยต้องโอ้ต้องกันนึกสงสาร
อืม
อืม
เขาก็ว่าเออลองออกความคิดสักนิดดิว่ากันนั้นนะ
อืม
ได้ค่ะ
ว่า
ได้
สะท้อนได้คุณ
อีพ้น
ได้
แม่อืม
ปันปื้อกันเราก็ไม่ว่ากันแต่ว่าข้อแรก
อืม
ให้ได้ยินกันสักนิด
ได้ครับได้ครับยินดีกับคุณวันเพ็ญ
ค่ะ อืม
ไว้ใจแล้วไม่ต้องว่างเวิร์ดแรงแล้วนะเดี๋ยวพูด
ค่ะค่ะ
อืม
ให้แล้วก็เดี๋ยวผมจะส่งข้อมูลนี้ให้กระทรวงศึกษาธิการให้เป็นนโยบายลงไปกันนะว่าช่วยบอกเตือนไว้ก่อนนิดนึงนะอย่าแต่
อืม
ค่ะ
จับเด็กเลงถ้าเด็กเขาวาดวันแต่ไปมัดเด็กเด็กก็แย่งยิมูกเด็กฉุนแบบนี้มันไม่ได้นะ
อืม อืม บางคนเป็นไซนัสอย่างนี้เนาะอืมค่ะ
ต้องมีวิธีการอื่นที่ดีกว่านี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะพี่วันเพ็ญ
ค่ะสวัสดีค่ะ